สามสองหนึ่ง
วันนี้เราพามากินโรตีเจ้าอร่อยนะครับ อยู่ที่ คลังใหม่ แต่คลังใหม่ เจ๊งไปแล้วปิดนะครับ มันมีที่โคราชจะมีคลังหนึ่งคลังสองอันนี้คลังสองครับ อยู่ตรงคลังสองที่ปิดไปแล้วนะครับ อ่าโรตีเจ้านี้อร่อยนะครับ เดี๋ยวเราสั่งอะไร
เมนูให้เลือกมากมายนะคะ
ผมเอาโรตีสลัดทูน่า คราวที่แล้วมาไม่เจอ ไอ้คนขายหายไปไหน
เอาโรตีไข่กล้วยหอมค่ะ
เจ้านี้รับรองว่าเยี่ยมสลัดทูน่าเจ๋งสุดๆนะครับ มาคราวที่แล้ว เห็นแต่ร้านแม่ค้าหายไปไหนไม่รู้ แต่ครั้งนี้ได้กินนะครับนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ อ่า ถ้าเดินไปทางนี้เราจะไปถึงหน้าย่า นะครับนี่เป็นทางใหม่นะครับไป เดี๋ยวเราจะ
บ๊ายบาย
ไลฟ์ตอนกินให้ดู
นี่ บ๊ายบาย